มาดูการหาผลรวมสะสมในลักษณะนี้นะ เรามีข้อมูลที่คอลัมน์ A B C D เป็นแบบนี้ ต้องการหาผลรวมสะสมของแต่ละแผนก เช่นตรงนี้เราเลือกเดือน Jan จนถึงเดือน Feb ก็ต้องการหาผลรวมสะสม ตั้งแต่เดือน Jan จนถึงเดือน Feb ถ้าตรงนี้เลือกเดือน Jan จนถึงเดือน Mar ก็ต้องการหาผลรวมสะสมของแต่ละแผนกตั้งแต่เดือน Jan จนถึงเดือน Mar เราทำแบบนี้ได้อย่างไร มาเริ่มทำกันตั้งแต่แรกเลยนะครับ เราต้องมี list ของเดือนขึ้นมาก่อนนะ ตรงนี้สมมุติว่าสร้างไว้แล้ว จากนั้นไปสร้าง Data Validation List ขึ้นมา นำเคอร์เซอร์มาวางที่ G2 ไปที่ Data จากนั้นเลือก Data Validation ที่แท็บ Setting ตรงนี้เลือก List ที่ Sort ติ๊กไป 1 ครั้งนะ ครอบข้อมูลตรงนี้ โอเค เราก็จะได้เดือนขึ้นมานะ จากนั้น Copy มาวางด้านล่างตรงนี้นะ ก็จะได้เหมือนกัน สมมุติว่าเลือกเดือน Jan จนถึงเดือน Feb ตรงนี้ขอนำไปเก็บไว้ข้างๆก่อนนะ ทีนี้เราก็มาเขียนสูตรนะ ตรงนี้เราใช้ SUMIFS ไปช่วยได้เลยนะ SUMIFS ต้องไปครอบช่วงของผลลัพธ์ก่อน C4 ถึง C63 ข้างล่างนะ กด F4 ล็อกไว้ ตรงนี้เราล็อกเฉพาะแถวนะครับ คอลัมน์ C เราไม่ล็อกนะ เดี๋ยวเรา Copy ไปทางขวา มันจะกลายเป็นคอลัมน์ D นะ คอมมา จากนั้นไปไล่ช่วงของเงื่อนไข เงื่อนไขที่ 1 ก็คือเดือนนะ เราไปครอบเดือนตรงนี้ กด F4 ล็อกไว้นะ คอมมา เงื่อนไขก็คืออย่าลืมเครื่องหมายฟันหนูนะ มันต้องมากกว่าหรือเท่ากับ and ต้องคีย์แบบนี้นะ ไปที่ G2 กด F4 ล็อกไว้ ยังไม่จบใส่คอมมา ไปไล่เงื่อนไขขึ้นมาใหม่ ครอบตรงนี้นะ เหมือนเดิมนะ เดือน กด F4 ล็อกไว้ ตรงนี้คอมมา ใส่เครื่องหมายฟันหนู น้อยกว่าหรือเท่ากับเครื่องหมายฟันหนู and เดือนที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะ กด F4 ล็อกไว้ ยังไม่จบ เหลือเงื่อนไขของแผนก คอมมา ไปครอบช่วงของแผนกตรงนี้นะ กด F4 ล็อกไว้เลย คอมมา จากนั้นจิ้มไปที่ planning ตรงนี้นะครับ กด F4 ล็อกเฉพาะคอลัมน์ G ไว้นะ เลข 4 เราไม่ล็อกนะครับ ก็วงเล็บปิดนะครับ กด Enter จากนั้นก็ Copy ไปทางขวาแล้วก็ลงข้างล่าง สูตรที่ได้ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะ หรือดูที่ Formula Bar ก็ได้นะครับ คราวนี้ลองมาเปลี่ยนดู ถ้าเลือกเดือนเดียวก็เป็นแบบนี้นะ เลือกเดือนมาก็จะเป็นแบบนี้ หรือเลือกหมดเลยก็ได้นะครับ แต่มันจะดูยากแล้วเพราะว่ามันเยอะนะครับ แต่ว่าหลักการคือเป็นแบบนี้นะ ตอนที่เราฝึกใช้ก็ใช้ตัวอย่างน้อยๆ แล้วก็เลือกช่วงแคบๆไว้ก่อนนะ เพื่อให้มันมองเห็นภาพนั่นเอง สำหรับคลิปนี้แมวใหญ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ